กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับก็มาติดตามเช่นเคยนะครับ สรุปข่าวฟุตบอลไทยรอบเย็นนะครับมีให้ได้ติดตามกันนะครับ มีหลายเรื่องเลยครับไปดูน้ำจิ้มกันหน่อยนะครับเรื่องแรกนะครับจับตาโค้ชซิโก้คัมแบ็คทีมชาติไทยโผล่ร่วมเฟรมแอนโทนีฮัดสันนะครับอ่า มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะครับมีโอกาสไหมจะได้มาคุมทีมชาติไทยอาจจะเป็นชุดเล็กหรือเป็นมือขวานะครับเดี๋ยวติดตามส่วนเรื่องที่สองนะฮะดราม่างานเข้าชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปี ไทยจะไม่ได้ใช้ชุดที่ดีที่สุดไปเล่นนะครับโอ้ อันใส่ชุดที่ดีที่สุดไปเล่นก็ยังสิตกรอบเลยอันนี้ใส่ชุดบ่ดีไปเล่นมันก็สิเรียบร้อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวต้องติดตามนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ เอ เอฟ ซี มีแผนจัดเนชั่นลีกหวังยกระดับฟุตบอลทีมชาติเอเชียนะครับอ่า สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับมีแผนที่จะ จัดโปรแกรมเพิ่มนะครับนั่นก็คือ Nation League แถบเอเชียนะครับ ถ้าจัดขึ้นก็มีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะเข้าร่วมนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เก็บคะแนน FIFA Ranking เพิ่มนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับสล็อต อาลาไดอำลาราชบุรีโยกซบวิสาขะในลีกกัมพูชานะครับว้ายมึงบ่ย่านระเบิดบ่หรือว่าจังไดนะครับ อ่า ก็เป็นนักเตะต่างชาติอำลาราชบุรีนะครับไปโยกซบในลีกกัมพูชานะครับก็แล้วแต่เด้อเสียใดก็เฮ็ดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวฟุตบอลไทยรอบเย็นนะครับของช่อง MJ SPORT นะครับ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับที่ได้เกริ่นกันไปจับตาโค้ชซิโก้คัมแบ็คทีมชาติไทยโผล่ร่วมเฟรมแอนโทนีฮัดสันนะครับว้ายมันแม่นจังไดล่ะมีหยังได้ขออภัยอยู่วะพี่น้อง ควันหลงหลังจากการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมสองพันยี่สิบห้ารอบชิงชนะเลิศนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การคุมทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอองตระกูล พลิกพ่ายให้กับทีมชาติเวียดนามไปอย่างน่าเสียดาย สองสาม ส่งผลให้ทีมชาติไทยพลาดเหรียญทองซีเกมในฐานะเจ้าภาพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับและยังนับว่าเป็นการไร้เหรียญทองยาวนานที่สุดด้วยนะฮะสี่สมัยติดต่อกันรวมแล้วระยะเวลาแปดปีเลยนะฮะ ขณะเดียวกันอนาคตทีมชาติไทยยู ยี่สิบสาม ปีก็ยังคงอยู่ในช่วงต้องจับตานะครับเนื่องจากสัญญาการทำหน้าที่ของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอองตระกูลนะครับจะสิ้นสุดลงในเดือนมกราคมนี้ หลังจบภารกิจ ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับไฮไลท์สำคัญที่สร้างกระแสถูกพูดถึงในหมู่แฟนบอลเป็นอย่างมากก็คือการปรากฏตัวของแอนโทนีฮัดสันนะครับหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่และผู้อำนวยการเทคนิคทีมชาติไทยที่เดินทางเข้าชมเกมดังกล่าวร่วมกับ โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเองนะฮะ โดยภาพดังกล่าวนะครับสะท้อนถึงความคุ้นเคยและความสัมพันธ์อันดี กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคปัจจุบันจนทำให้แฟนบอลจำนวนไม่น้อยนะครับเริ่มจับตาและตั้งคำถามว่าในอนาคตอันใกล้อาจจะได้เห็นการกลับมามีบทบาทของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกับทีมชาติไทยอีกครั้งหรือไม่หากทัพช้างศึกทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีได้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาคุมทีมแฟนบอลช้างศึก คิดเห็นกันยังไงนะฮะอ่าก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับแต่ถ้าเป็นมือขวาของแอนโทนีฮัดสันเนี่ยก็ คงจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าท่านั้นแอนโทนีฮัดสันเขามีทีมงานของเขานะครับแต่ถ้าเป็นคุมทีม ยู ยี่สิบสาม ปีแทนโค้ชวังนะครับหลังจากจบศึก เอเชียครับที่ซาอุดิอาระเบียเขาก็จะหมดสัญญาพอดีนะครับอันนี้มีโอกาสนะครับคุมทีม ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับเพราะโค้ชซิโก้เนี่ยเขาไล่ คุมทีม ยู ยี่สิบสาม ปีคว้าเหรียญทองซีเกมมาแล้วนะครับแล้วก็ค่อยมาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับผลงานดีด้วยนะครับสไตล์การเล่น ติกิตาก้า บอลเท้าสู่เท้ายอดเยี่ยมนะครับอันนี้เนี่ย ก็ต้องลุ้นกันเลยนะฮะแต่ถ้าถามตัวแอดมินนะครับอยากเห็นพี่ซิโก้กลับมาคุมทีมชาติไทยหรือไม่นะครับโอ้โหหวังอย่างมากเลยนะครับ คือเหมาะสมที่สุดเลยนะฮะที่จะมาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยนะครับถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสนะครับแต่ตอนนี้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ยังติดภารกิจนะครับท่านผู้ชม โค้ชซิโก้เนี่ยทำกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับหมายถึงอะคาเดมี่นะครับก็เป็น คล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นอะคาเดมี่ฝั่งประเทศไทยให้กับลิเวอร์พูลนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับก็แกแกทำอยู่ตอนนี้นะครับก็ไปมาประเทศอังกฤษบ่อยเลยนะครับ ก็เป็นเหมือน อ่าทำสโมอ่าทำศูนย์ฝึกฟุตบอลให้กับเด็กๆของอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลนะฮะ ถ้าหากได้โค้ชซิโก้จริงๆนะครับมันมาคุมทีม ยู ยี่สิบสาม ปีเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะครับจะได้ส่งต่อให้กับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคแอนโทนีฮัดสันนะครับก็ ถือว่าเป็นข่าวที่มีความหวังนะครับจับตาดูแล้วกันนะฮะ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ งานเข้านะครับ ชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปีไทยไม่ได้ชุดที่ดีที่สุดไปเล่นนะครับโอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ชุด ไม่ดีนะครับชุดไม่ไม่ไม่ใช่ชุดอ่าที่ดีที่สุด ไปเล่นเนี่ยก็ตกรอบแง่ๆนะครับ ถ้าใช้ชุดที่ดีที่สุดไปเล่นยังจะหาทางเข้ารอบอย่างยากเลยนะครับ แฟนบอลไทยก็เลยงงนะฮะว่าศึกซีเกมนะครับ ทำไมได้นักเตะ full team แต่รายการระดับเอเชียไม่ได้นักเตะ full team นะครับเพราะศึกซีเกมเนี่ยมันเป็นย่านอาเซียนใช่ไหมนะครับนักเตะนะครับมาครบทีมเลยนะครับสโมสรปล่อยออกมานะครับก็ต้องบอกว่าปล่อยให้กับทางด้านของโค้ชวังมาเต็ม steam เลยแต่ ไม่ได้ไม่ได้แชมป์ไงนะครับไม่ได้เหรียญรางวัลนะครับพอมา ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเขาก็คงคิดว่าถ้าปล่อยไปให้เต็มทีมเต็มระบบเงี้ยก็คงไม่น่าจะเข้ารอบนะครับเขาก็เลยว่าอ่ะ ไม่น่าจะใช้ชุดที่ดีที่สุดไปเล่นนะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่า ถ้าหากไม่ได้ใช้ชุดที่ดีที่สุดไปเล่นเนี่ย ถือว่าเสียหายหนักเลยนะครับเพราะตัวหลักๆทางด้านสโมสรไม่ปล่อยออกมานะครับ ก็ต้องบอกว่านี่แหละครับ Thailand Way นะครับเป็นอีกแล้วนะฮะโอ้โห เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบเลยหรือยังไงนะครับก็ฝากไปที่ ทางด้านของสมาคมกีฬาด้วยนะครับถ้าหากข่าวนี้เป็นจริงนะฮะถือได้ว่าแย่เลยนะครับท่านผู้ชม เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับก็เป็นทางด้านของ เอ เอฟ ซี มีแผนจัดเนชั่นลีกหวังยกระดับฟุตบอลทีมชาติเอเชีย สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับเตรียมเดินหน้าจัดการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Nation League เพื่อเพิ่มโอกาสในการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานฟุตบอลทีมชาติของสมาชิกทั่วทวีปเอเชียนะครับ แนวคิดดังกล่าวนะครับสอดคล้องกับการปฏิรูปการแข่งขันระดับสโมสรของ เอ เอฟ ซี ที่ประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมานะครับพร้อมทั้งเพิ่มความแน่นอนของปฏิทินการแข่งขันสำหรับทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์เพิ่มขึ้น ทางด้านดาโตเซรีวินเซอร์จอห์นเลขาธิการของ เอ เอฟ ซี ระบุว่าการแข่งขันรายการนี้ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนาของสมาชิกทั้ง สี่สิบเจ็ด ชาติในเอเชียพร้อมย้ำนะครับว่านอกจากประโยชน์ทางด้านกีฬาแล้วยังได้รับความสนใจอย่างมากจากพันธมิตรเชิงพาณิชย์ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพในการดึงดูดแฟนบอลผู้ถ่ายทอดสดและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในวงการฟุตบอลนะครับตอนนี้รายละเอียดเกี่ยวกับรูปแบบการแข่งขันช่วงเวลาจัดการแข่งขันและแนวทางการดำเนินการจะถูกนำไปพิจารณาผ่านคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับของ เอ เอฟ ซี รวมถึงการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนก่อนประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปนะฮะอ่า ก็ ต้องบอกว่า น่าดูอยู่เหมือนกันนะนะครับในทวีปเอเชียก็น่าจะมีญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้ซาอุพวกนี้มาหมดเลยนะครับเพราะว่าทวีปเอเชียนะครับแต่น่าจะเป็นชุดเล็กเข้ามาเล่นนะครับไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับชุดครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะนะฮะ ก็เป็นอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่น่าน่าชมเลยนะครับสำหรับแอดมินนะครับอยากให้จัดนะครับ อ่ะ เราปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดการซื้อนักเตะกันหน่อยนะครับสกอต อาราไดส์นะครับอำลาราชบุรีโยกซบวิสาขาในลีกกัมพูชานะครับลาก่อนนะครับเปิดตัวและชูเสื้อแล้วด้วยแข้งชาวสกอตแลนด์นะครับเปิดตัวร่วมทัพวิสาขา เอฟ ซี ทีมในกัมพูชาพรีเมียร์ลีกเลกที่สองฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก หลังแยกทางกับทัพราชันมังกรสกอตอาราไดส์นะครับกองหลังในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวสกอตแลนด์อำลาราชบุรี เอฟ ซี ทีมในศึก บี วาย ดี ซี Lion ซิก ลีกหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับโดยสกอตอาราไดส์ย้ายมาร่วมทีม ราชบุรี เอฟ ซี ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพื่อลงเล่นในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สอง พร้อมลงสนามช่วยทีมไปสี่นัดยิงหนึ่งประตูกับทำหนึ่งแอสซิสต์นะครับ แต่ล่าสุดนะครับก็ลาทีมไปอยู่กับวิสาขา เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วสำหรับสกอตอาราไดนะครับล่าสุดเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของวิสาขา เอฟ ซี ทีมในกัมพูชาพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็ย้ายมาเดือนกันยายนนะครับย้ายมายังไม่ถึงปีย้ายอีกแล้วนะฮะสงสัย ผลงานไม่เข้าตาหรือเปล่านะครับแต่ลงเล่นสี่นัดยิงได้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท สองนะครับก็ต้องบอกว่าย้ายอย่างเป็นทางการชูเสื้อแล้วด้วยนะครับอ่ะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับก็อย่าลืมกดติดสถานการณ์ ฟุตบอลไทยไปด้วยกันกับช่อง MJ Sport นะครับ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ